ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินเสมอ ฉันเห็นภาพความสงบสุขทางการเงินของฉันชัดเจนแล้ว ความสุขในชีวิตของฉันเป็นจริงแล้วสำเร็จแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย มั่นคงถาวร เกิดขึ้นแล้วในชีวิตฉัน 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 ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินเสมอ ฉันเห็นภาพความสงบสุขทางการเงินของฉันชัดเจนแล้ว ความสุขในชีวิตของฉันเป็นจริงแล้วสำเร็จแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย มั่นคงถาวร เกิดขึ้นแล้วในชีวิตฉัน